สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องของ เนื้อหาความรู้ ทั่วๆไป ที่ส่วนใหญ่ ทุกครอบครัว ทุกผู้คนก็จะเจอเรื่องกฎแห่งกรรม เพราะว่ากรรมคือการกระทำกระทำดีเขาเรียกว่ากรรมดีกระทำไม่ดีเขาเรียกว่ากรรมชั่ว มันก็ติดตามมาทั้งดีและชั่วติดตามมาตั้งแต่ทำไว้ตั้งอดีตชาติก็ติดต่อตามมาตั้งแต่ชาตินี้ทำไว้ชาตินี้ก็จะติดตามไปภพใหม่ชาติใหม่นะครับ นี่กรรมก็เกิดขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ในเรื่องของในรูปแบบของการ มาอยู่ร่วมกันเขาเรียกว่ากรรมสัมพันธ์บุญสัมพันธ์ถ้าในครอบครัวใดถ้ามีการแต่งงานแล้วสามีภรรยาคุยกันอย่างไม่ขัดคอกัน อารมณ์อร่วยกันถ้อยทีถ้อยอาศัยไม่เกิดทะเลาะเบาะแว้กันช่วยเหลือซึ่งกันและกันก็เรียกว่าบุญกรรมบุญสัมพันธ์นะครับแต่ถ้า คุยกันไม่รู้เรื่องแต่งงานแล้วคุยกันไม่รู้เรื่องขัดแย้งกันความคิดเห็นไม่ตรงกันตลอดเขาเรียกว่ากรรมสัมพันธ์เมื่อมีกรรมสัมพันธ์จะแก้ไขยังไงครับ ฝ่ายหนึ่งร้อน ฝ่ายหนึ่งก็ต้องเย็นเหมือนกับน้ำร้อนกับน้ำเย็น นะครับ มาเทผสมก็จะค่อยๆเบาบางความร้อน ถ้าร้อนทั้งร้อนมาเทใส่กันก็ยิ่งร้อนไปกันใหญ่นะครับ หลักการอยู่ร่วมกันก็ต้องศึกษาหลักของธรรมะหลักธรรมะก็คือพระพุทธองค์ก็สอนให้เรา มีเมตตามีให้อภัยมี ยอมเสียเปรียบ แล้วก็จะได้เปรียบนะครับความจริงเสียเปรียบกับได้เปรียบ ทางโลกเขาจะคิดว่า มันเสียเปรียบความจริงแล้วถ้าเราถูกมันไม่ได้เสียเปรียบไปไหนเราถูกเอาเปรียบแต่สุดท้ายได้เปรียบคนที่เอาเปรียบ กับเสียเปรียบนะครับ ฟังแล้วงงไหมครับก็ว่า คำธรรมะเนี่ย มันจะ ตรงข้ามกันทางโลกมองว่าการศึกษาธรรมะปฏิบัติธรรมะเป็นเรื่องไร้สาระ ทำแล้วไม่เห็นมีผลอะไรเลย ทำทางโลกหาเงินยังได้เงิน ยังได้บ้านยังได้รถแต่ ทำงานธรรมะ ช่วยเหลือคนทั่วไปให้พ้นทุกข์ให้มีความสุขก็ไม่ได้อะไรกลับมาแต่สุดท้ายมันเป็นบุญกุศลที่มองไม่เห็นเหมือนกับคะแนนบุญก็ขึ้นอยู่ในบัญชีของฟ้าเบื้องบนของบัญชีสวรรค์ไว้แต่เรามองไม่เห็นแต่เรา ไม่เชื่อว่าบุญมีจริงบาปมีจริง แต่เราจะมาเชื่อในโลกมนุษย์ว่าทำแล้วต้องได้ ได้บ้านได้รถ เอาเงินไปฝากธนาคารก็มีตัวเลขขึ้นนะครับแต่ฝาก ในพุทธศาสนาหรือใน ธรรมะ ไม่มีบัญชีไม่เห็นถ้ามีบัญชีไม่เห็นหลายคนก็คงจะ ตั้งตา ตั้งใจที่จะ สร้างบุญสร้างกุศลเพราะว่าเห็นตัวเลขขึ้น ว่าทำบุญไปเท่าไหร่แล้ว ตัวเลขขึ้นในบัญชี แต่ของที่มองไม่เห็นเนี่ยครับก็เป็นของจริง ถ้าสิ่งที่มองเห็นเนี่ยเป็นของ ปลอมเหมือนกายสังขารเนี่ยหน้าตาก็เปลี่ยนไปตามวัยตามเวลาหรือสุดท้ายก็ ต้องกลับคืนสู่ธรรมชาติ กลับสู่สภาพดินน้ำลมไฟ เอาไปฝังเอาไปเผาแต่จิตวิญญาณที่ตัวจริงเนี่ยมองไม่เห็น แต่ต้องไปเวียนว่ายตายเกิดเป็นสัตว์โน่นสัตว์นี่เป็นคนหน้าตาอย่างงู้นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติก็ลักษณะก็เปลี่ยนไปบางทีชาตินี้เป็นคนชาติต่อไปก็เป็นสัตว์สี่ขามีหางอะไรอย่างนี้แล้วแต่กรรมที่เราได้ทำ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องกรรมก็เพราะว่า ตอนนี้ คนหลงไปเยอะทำบาปทำกรรมแล้วคิดว่าเป็นเรื่องปกติของชาวโลกฆ่าสัตว์ตัดชีวิตหรือว่าเอาเปรียบผู้คน เป็นเรื่องของปกติความจริงแล้วไม่ปกตินะครับเป็นเรื่องของ ที่ต้องทำแล้วต้องมีผล ช้าหรือเร็วเท่านั้นเอง วันนี้เรามาคุยกันว่า หลายคนทำไมมีปัญหา แล้วชอบไปให้ อาจารย์ต่างๆทำพิธีสะเดาะเคราะห์มั่งไปถามอาจารย์มั่ง ความจริงแล้วปัญหาก็อยู่ตัวเรานี่เอง ตัวเราเป็นผู้รู้ดีว่าเกิดจากอะไร สมมติว่าครอบครัว อยู่ไม่เป็นสุขคุยกันไม่รู้เรื่องมีปากมีเสียงเขาบอกว่า ไม่ลงรอยกันก็เพราะฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไม่ยอมซึ่งกันและกันถ้ายอมซึ่งกันและกันมันก็จบ แล้วอีกทำไมทำมาหากินแล้วไม่เจริญรุ่งเรือง มีแต่เหตุต้องเสียทรัพย์มีต้องเจ็บป่วยเราก็ดูจากที่เราลาก ชีวิตเขาเข้าบ้าน วัวควายต่างๆที่เอาชีวิตเอาเลือดเนื้อเข้ามาเขาก็ติดตามมาก็เป็นวิญญาณที่คอยเฝ้าคอยจ้องสิงมันดีคืนดีก็สิงสู่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งให้มีอารมณ์โทสะ แล้วก็ทะเลาะกัน บางคนแต่งงานกันเนี่ยก่อนจะแต่งงานเนี่ยรักกันปานจะกลืนจะกินครับถ้าผิดหวังก็ ประชดชีวิตฆ่าตัวตายมั่ง ไม่ได้เขาเข้ามาแล้วเนี่ย จะไม่ยอมเลยว่ายังไงก็ต้อง รักคนนี้ รักคนนี้แน่ๆ พอได้ขึ้นมาแล้วสมหวังแล้วจัดงานใหญ่โตมีหมูหันมีปลามีอะไรมีไก่วิญญาณเข้ามาเต็มงานหมดพอแต่งงานเขาบอกไม่นานไม่กี่วันก็เตียงหักเกิดปากเสียงกันไม่กี่คำก็ทะเลาะหย่าร้างกันได้ง่ายเหลือเกินนะครับเป็นเพราะว่ามีกรรมอยู่เบื้องหลังคอยทวงหนี้คอยมาติดตามรังควานเพราะว่าตอนแต่งงานเนี่ยเราเอาลูกหลานเข้ามาเยอะเหลือเกินนะครับการจะทำบุญที่บริสุทธิ์ที่ บริสุทธิ์จริงๆก็คือไม่เกี่ยวข้องกับชีวิตเขา เพราะว่าถ้าชีวิตใครๆก็รักหมูเห็ดเป็ดไก่มีคนไหน มีตัวไหนที่ว่า ยอมให้เรามาฆ่า โดยดี อันนี้เป็นเรื่องเถียงกันว่าก็เป็นอาหารของคนความจริงแล้วไม่มีใครพูดว่ากล้าพูดว่าสัตว์เป็นอาหารคนของคนเรามาพูดกันเองมาตู่กันเองนะครับสัตว์ทุกชีวิตสรรพสัตว์ทุกชีวิตก็ล้วนแต่เวียนว่ายแต่เกิดมาใช้กฎมาใช้กรรมพระพุทธองค์ก็เมตตาบอกว่า ไม่มีสัตว์อื่นใดเลย ที่ไม่เคยเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่น้องสัตว์บางชนิดเคยเป็นปู่ย่าตายายเป็นพ่อแม่พี่น้องเรากินเลือดเนื้อเขากินชีวิตเขาก็เหมือนกับกินพ่อแม่พี่น้องนะครับ <coughs> นี่สังเกตง่ายๆว่า คนเราเวียนว่ายตายเกิด เพราะว่าเกิดแต่ละชาติก็ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ <coughs> ละภพแต่ละชาติ วันนี้เรา ก็มาคุยกันว่าที่ผ่านมาเนี่ย เราหลงมา 2,500 ปีเราหลงมากินเลือดเนื้อเขา เข้าใจว่า สิ่งมีชีวิตเป็นอาหารหมดก็กินหมด ตั้งแต่สัตว์บกสัตว์อากาศสัตว์น้ำ กินได้หมดเลย เราก็มาทำความเข้าใจเกี่ยวกับหลักของคำสอน <coughs> ในหลักของพุทธศาสนานะว่า <coughs> คนเรา ต้องมีเมตตาอย่าเบียดเบียนชีวิตเขานะครับ ถ้ามีเมตตาแล้วก็ ไม่อยากจะ เอาเลือดเนื้อเข้ามา ไม่อยากจะไปรังแกทำร้ายเข็นฆ่าเขานะครับ วันนี้ก็ขอใช้เวลาเพียงเท่านี้ก่อนเพราะว่า ต้องพูดเป็นตอนๆเดี๋ยวท่านงงนะครับพูดเป็นตอนๆ